เมื่อน้องผมไม่เล่นเกมด้วย สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เล่นเกมด้วยใช่ไหม อืมไม่เล่นเกมด้วย ไม่เล่นเกมด้วยเหรอ อืม อืมต่อยกำแพงขาหัก ต่อยกำแพงขาหักอะไรเนี่ยโอ้เพื่อนมาอีกแล้วทุกคน ว่า ไง ว่า ว่า นะจ๊ะ ทำไมตอนนี้ชอบเรียกว่านะจ๊ะก็ไม่รู้ คลิปเท่าไหร่ คลิกเท่าไหร่ อะ อะไรนะ คลิกเท่าไหร่ เท่าไหร่ หืม ไม่เข้าใจอ่ะทุกคน หา หาไปเลยไม่ใช่ฮะด้วยนะหา หออีหีหาไม่ใช่ละ หา หา นั่นแหละนะจ๊ะ อีกแล้วชอบเรียกนักจ๊ะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนตอนนี้แบบแบบแบบ โอ้ โอ้ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้อัดคลิปเลยอ่ะทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปเลยนะ ก็น้องชอบกวนไม่ให้อัดคลิป เราก็ต้องมาแอบ ในพิมพ์ว่า อ่า เป็นเซอร์ไหม พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด โอ้ ถ้าข้อความตรงนี้เราเราพิมพ์แล้วมันรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ เออฮ่าฮ่าฮ่า แป๊บ อัดคลิปอยู่ ใครลิป คืออ่ะ มันพิมพ์ตรงไหนว่าคลิป คลิป อยู่ เออ เออโอ้ย ทำไมมันเบลอจังวะเนี่ยเดี๋ยวกล้องโฟกัสหน่อยนะ โอเคโฟกัสยัง อ่าโอเคอะไรแบบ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  เออนี่นี่นี่ตี เตะต่อยต่อยต่อยเมื่อน้องเราไม่เล่นด้วยไม่เล่นเกมด้วยก็สภาพก็ต้องเป็นอย่างนี้อือเตะไปอือ อือ อือสะใจขาหักไปคลายขาก่อนแล้วก็ไปรักษาแป๊บหนึ่ง <laughs> อะไรเพื่ออะไรเนี่ย มา อืม อืม โอ้ อืม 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 ชอบนี่เหรอ ไม่เล่นเกมด้วย เออ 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 เต็มแล้วนี่หว่า โอเค อืมถือ โอ้ ตังค์ไม่พออีก อืม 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 โดน เออ โอเค เต็มแล้ว เออ ขายแป๊บนึง เอ้ย หมื่นแล้วเหรอ โอ้ เร็วจังเลย หมื่นหนึ่งแล้ว โอ้หมื่นหมื่นหนึ่งแล้วมันแบบมันเลยไปเลยอะ เออ เออ เออต่อย เตะ เตะไปเลย เตะ โอเค เดิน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  ขาย แล้วก็ไปเตะใหม่อ่ะ เก็บซื้อท่าใหม่ดีกว่านะ เออ เกมนี้เราจะทิ้ง ไว้ ก็คือจะพิมพ์ไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามันทิ้งยังไงก็ ไม่รู้ นั่นแหละ ก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะครับ ไม่รู้จริงๆว่ามันทิ้งไปยังไง โอ้ นี่หนึ่งหมื่นเอ่อ เปลี่ยนก่อน เออเออ โอ้ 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 เออ เออเยอะ เฮ้ย เออ แหละ เออ แล้วใครเปิดเอาไว้ เออ อะไรวะ อ้า เราขายดีกว่าทุกคนไม่สนใจน้องแล้ว น้องเราชอบกวนนะ ดื้อมากช่วงเนี้ย เออ คนนี้ก็ดื้อดื้อ ดื้อจนแบบฟัง พูดไม่ฟังอะนะเออ เออ นี่โอ๊ยค้างอีกแล้ว โอ้ ค้างอีกแล้ว โอ๊ย ต้องมารออีก อย่าค้างเถอะขอร้อง อย่าค้าง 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 โอเค ไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้วทุกคน ชอบค้างมันชอบค้างนะ เออ นี่ อืม อันเนี้ย เตะ อ๋อ นี่ มองไม่เห็นเองก็ทัดทัดทัด เออ โอเค โอ้ย โอ้โห รวยจัดเก้าพัน โอเค แปดร้อยห้าสิบ อืม อืม ต่อยไปเลย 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 โอ้ ถ้าใครอยากให้ผมอยาก เล่นเกมอะไรหรือว่า ให้ผมอยากเล่น Blox Fruits ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะอัดให้เลย ถ้าคลิปนี้ถึงห้าวิวผมจะอัดเกมอะไรให้ดีนะ อืม อืม คิดไม่ออก ถ้าถึงห้าวิวอะนะ เดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวค่อยนี่ค่อยคิดแล้วกัน โอ้โห สองหมื่นเลย หนึ่งหมื่นเก้าแหละ แต่ว่า ก็สองหมื่นนั่นแหละนะ วนทำไมเนี่ย อืม โอเค มีสามหมื่น โอ้ อะไรอีกเนี่ย ว้า อืม ถามอะไรอีกแล้ว เราถามหน่อย อ่าถามมา จะถามอะไรมา อ่าถาม รีเบิร์ตอยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้เราไม่รู้นะ ไม่รู้เราไม่รู้เพิ่งก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน เราไม่รู้นะทุกคน เราก็ไม่รู้ โอ้ อืมจึงเตะไม่ใช่เตะ น่าเตะไม่ใช่อ่ะ เออ ยังไม่รู้เลยโอ้ เงินไม่พอแค่นิดเดียวเอง อันนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงห้าวิวผมจะไปอัดเกม Blox Fruits ให้ทุกคนดูกันเลย เอาไหมหรือถ้าไม่อยากก็มาพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เพราะผมไม่รู้เลยไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรผมเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้าไป ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะทุกคน ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำ อืม ขายก่อน คลิปนี้น่าจะไม่ยาวแต่ก็น่าไม่รู้เพราะผมรู้อ๋อ พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์โอ้ ลิ้นเป็นอะไรนี่ โอ้ไปหนึ่งเอ็มเลย ผ้าอะไรวะ หมุนหมัด โอ้ มันหมุนตัวเลยหรือเปล่าอ่ะ นี่ หมุนหมัดเหรออืม หมุนหมัดหมุนหมัดเออ เออ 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 ดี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 เออเออได้ได้ได้ ดีแป๊บหนึ่งอืม เออเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ เสียงอะไร เออรีบถ่ายคลิปให้จบดีกว่าเสียงอะไรไม่รู้น่ากลัว น่ากลัวมากเลยเสียงอะไรไม่รู้ โอ้ โอ้เงินไม่พอ เงินขาดแค่สองบาทโอ้ เหลือจะเชื่อ อะไรอีกเนี่ย อะไร อะไรอีก มานี่ โอ้ชอบถามนะ ก็อย่างเงี้ยแหละ เขาไม่ได้อ่านคลิปอะเนาะ อ่าแล้ว ซื้อ เอ่อขี้เกียจพิมพ์ก็พูดเอาแล้วกันนะ กดไปตรงกระเป๋า กดไปตรงกระเป๋าอะกดไปตรงกระเป๋าอะอืม เอาเงี้ยแหละใครเป็นแบบเราไหม ขี้เกียจพิมพ์อะเออขี้เกียจพิมพ์พี่นะ ฮะ กระเป๋ามันมีรูปกระเป๋าอยู่ที่มันคล้ายๆเงิน โอ้คล้ายๆเงินอะไรวะ มันอยู่ใกล้ๆกับ โอ้มันชอบเงี้ยแหละ กับ เบนเบอร์เลยเหรอ อ้า อีกแล้วอ่ะ จะเงิน เงิน เงิน โอ้สักทีวะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อืม อืม เป็นไงเป็นไงหกหมื่นหกแล้วเหรอเออซื้อ เก้า อ๋อ โอเค ตกไปหนึ่ง เอ็ม นะถ้าหนึ่ง เอ็ม เลย นี่สามพันโอ้โห ถ้าหนึ่ง เอ็ม น่าจะใกล้แล้วล่ะ โอเค ขายแต่ก็โอเคจบคลิปเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้ยอะไร คลิปนี้ขอเพียงไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วถ้าคลิปนี้ถึงห้าวิวผมจะสัญญาเลยว่า ห้าวิวผมจะอัด Blox Fruits แต่ไม่รู้จะได้อัดหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะติดธุระแน่นอนเลย โอเคไม่เป็นไร แต่ผมก็จะหาเวลามาอัดให้ท่านผู้ชมครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ